มาชมวิวธรรมชาติกันสวยๆนะคะ เนี่ยพารถถีบมาจากตลาดเนาะเราก็มาแวะ <laughs> มาแวะชมวิวธรรมชาติสวยๆเนาะ ที่สวนสาธารณะ คนก็จะมาออกกำลังกายยามเช้านะ ตอนนี้ก็สายแล้วก็คนกลับบ้านหมดแล้ว เนี่ยค่ะสวนสาธารณะ อ่า ข้างเขาเรียกว่าสังขวิทย์ อยู่ข้างๆอ่าถนนเนาะอยู่ติดถนน เราก็มาชมวิวเห็นสวยๆเนาะก็เก็บมาฝากเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะบรรยากาศสวยๆนี่ค่ะ วิวสวยๆนะตรงนี้มันเป็นที่สูงเนาะ ที่สูงสามารถถ่ายเห็นหมดรอบๆรอบๆที่สูง สวยๆนะก็จะเป็นสวนหย่อมก็ตัดหญ้า สวยงามค่ะ ตัดหญ้าเรียบร้อยสวยงาม นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆบริเวณสวนสาธารณะเนาะ สวยงามจ้าเรียบร้อยเนาะ มีศาลาด้วยมีศาลาเนี่ย คนก็มานั่งพักผ่อนกันได้ตอนเราเช้าเช้าเนาะ นั่งพักผ่อนก็ได้วิวสวยจ้าวิวสวย พาชมวิวเนาะ เนี่ยพาวิวชมวิวสวยๆเนาะ ข้างล่างก็จะปลูกต้นไม้เนาะ เนี่ย ต้นไม้สวยๆจ้ะ เนี่ย วิวงามๆเลยจ้าเนี่ยค่ะชมวิวธรรมชาติกันเนาะ วิวสวยๆนะ นี่ดอกไม้ ดอกเข็มเขาจะปลูกเป็นรั้วเนาะ ปลูกเป็นรั้ว ยาวๆรอบๆรั้วสวยๆนะเวลานะตอนนี้คือดอกยังไม่เยอะเท่าไหร่ดอกยังเล็กอยู่ เพราะว่า อืม คนดูแลสวนเขาเขาเขาตัด ดอกแล้วก็เพิ่งจะออกใหม่ ถ้าออกมาโอ้โหดอกเต็มสวยงามมาก แล้วอันนี้ก็เป็นดอกสีเหลืองดอกดอกไม้ เวลาเขาออกดอกจะดอก เหลืองเต็มต้นเลยค่ะ สวยงามมาก บรรยากาศในสวนสาธารณะสวยๆจ้ะ พาชมพาชม พาชมนะจ๊ะ พาชมบรรยากาศสวยๆ ชมวิวรอบๆสวนสาธารณะ เนาะ ก็ เราเห็นตรงไหนก็ สามารถที่จะมาทำเป็น <laughs> คลิปได้ <laughs> เออชมวิวสวยๆนะบรรยากาศงามๆ ต้นไม้ก็ตัดมาเรียบร้อย เป็นเป็นยมเป็นยุม <laughs> ตรงนู้นก็เป็นของเล่นเด็กของเล่นออกกำลังกายไม่ใช่ของเล่นเด็ก ของเล่น ที่ใช้สำหรับออกกำลังกายเนาะอ่า ออกกำลังกายตอนเช้ามาเดินออกกำลังกายบริหารกล้ามเนื้อกล้ามขาอะไรเงี้ย หลายๆอย่างอยู่ไกลๆหน่อยเนาะ บรรยากาศสวนสาธารณะสวยๆจ้า